อันนี้ก็เป็นรุ่นตัวราคา 2,900 นะครับตัวนี้ไฟดีที่สุดแล้วก็ใช้ทน อุปกรณ์ เหล็กทุกชิ้นแข็งแรงหนาเลยนะครับก็หลังจากใช้ไป1ปีนะครับก็ พ่นสีใหม่นะครับหลังจากใช้ไป1ปี นะครับคนใช้ก็เอาไปพ่นสีใหม่เพราะสีเก่ามันเริ่มลอกออก ก็ดูสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับรุ่นนี้รุ่น 2,900 ไส้นี้ก็จะต่อได้นะครับ อันนี้หลังจากพ่นสีใหม่ก็ใช้งานไปหลายครั้งแล้ว ก็เพิ่งจะมาถ่ายให้ดู นะครับถ้าของใครที่ว่ามันใช้แล้วมันสักพักสีมันลอกมันเก่าก็แนะนำเลยขูดนิดๆแล้วก็พ่นสีใหม่ได้เลย ครับ ประมาณนี้เลยอันนี้รุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆฝาน้ำมันก็จะอยู่ข้างในแต่ว่าพอมารุ่นใหม่ๆนี่ฝาน้ำมันก็จะอยู่ด้านนี้อยู่ที่มุมนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพัดลมพัดลมก็เป็นพัดลมตัวเดิมนะครับ ใช้ทนมากพัดลมตัวนี้ ดูสภาพพัดลมความเก่าใช้ทนมากไม่เสียนะครับไม่เสีย ตัวนี้ใช้ทั้งน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันทอด ที่ใช้อยู่นะครับก็พอพ่นสีใหม่ก็จะสวยใหม่เหมือนเดิมเลย นะครับ ก็รุ่นแรกๆก็จะไม่มียางรองตรงนี้ครับรุ่นหลังๆก็จะ ซื้อไปก็จะมียางรองตรงนี้ยางรองขาตรงนี้หมดนะครับ เหล็กท่อปากเตานะครับความหนาก็ไม่ได้ลดลงอะไรเลยนะครับ1ปีแล้วก็เส้นท่อนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่แหว่งเลยนะ เหล็กตั้งหม้อก็ยังเต็มเหมือนเดิม ครับแค่โดนไฟเผาไหม้สีมันก็หลุดไปเร็วตรงนี้ ครับแต่สภาพทุกอย่างโอเคก็คือคิดว่าใช้ได้ยาวๆเลยตัวนี้ ใครจะไปใช้สัก10 ปีนี่คือสบายเลย นะครับแต่เวลาใช้งานก็ ขูดขี้เถ้าตรงนี้ออกหน่อยนะครับแล้วก็ ว่างๆก็หมุนไส้เตาตัวนี้เอามาขัดเขม่าช่วงข้างล่างมั่งนะครับเพราะว่าข้างล่างนี่มันจะเป็นเขม่าได้ง่ายกว่าข้างบน ครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยตัวนี้ทนแน่นอนใช้คุ้มเลยคนที่ใช้บ่อยๆหรือว่าต้องการใช้นานๆนี่คือแนะนำให้เอาตัวนี้เลย นะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ลองทักแชทเข้ามาถามช่างได้ นะครับ ก็หม้อเบอร์40ถึง50ตั้งได้สบายเลยตัวนี้นะครับสำหรับตั้งแบบ อะไรหม้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่าหม้อน้ำซุป หม้ออะไรก็แล้วแต่ที่ใหญ่ๆนะครับเบอร์50 จะตั้งได้ถึงนี้เลย นะครับ ถ้า30ก็จะตั้งได้30จะอยู่แค่นี้หม้อนะครับ30จะอยู่แค่นี้40 50จะตั้งได้เกือบๆชิดถังน้ำมันเลย นะครับโอเคนะครับ